สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ในส่วนของโปรแกรมรีโว่ไทยลีกก็มีการลงฟาดแข่งกันทั้งหมด สี่ คู่ โดยนัดนี้จะเป็นนัดที่ สิบสี่ กันแล้วครับ ซึ่งผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ ทรูแบงค๊อกยูไนเต็ดเปิดบ้านไล่ตีเสมอพีทีประจวบ เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยทีมเยือนประจวบได้ประตูนำไปก่อนจากอาริสซาริโฟวิชในนาทีที่ ยี่สิบห้า ส่วนเจ้าบ้านทรูมาได้ประตูตีเสมอจากการยิงจุดโทษของวิลเลนในนาทีที่ หกสิบเอ็ด จบเกมทั้งสองทีมแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ คู่ถัดมาครับ ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ด สามประตูต่อหนึ่ง โดยเจ้าบ้านได้สามประตูจากการเหมาสองลูกของโอลิวิโอ ดอสซานโตส ในนาทีที่ สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ด ส่วนอีกหนึ่งลูกได้จากฝีเท้าของวิกเตอร์คาโดโซนาที เจ็ดสิบแปด ส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากซาดอร์มิซาเยฟในนาทีที่ สิบเจ็ด จบเกมเชียงรายคว้าสามคะแนนสำคัญได้สำเร็จครับ คู่ถัดมาครับ สุโขทัย เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับหนองบัวพิชยะแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ และคู่สุดท้ายครับ การท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านแพ้จ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสาม โดยนัดนี้ทีมเยือนได้สามประตูจากฝีเท้าของธีราทรบุญมาทัน ธีรดลฉ่ำรัศมี และอีกหนึ่งลูกจากการทำเข้าประตูตัวเองของเอลิสดอลลอ และก็เป็นเอลิสดอลลอที่ทำหนึ่งประตูให้เจ้าบ้าน จบเกมบุรีรัมย์คว้าสามแต้มไปได้ และส่งผลให้บุรีรัมย์ครองจ่าฝูงในเลขแรกแน่นอนแล้ว เรามาดูตารางคะแนนรีโว่ไทยลีกกันครับ โดยอันดับหนึ่งยังคงเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง สิบสี่ นัดมี สามสิบหก คะแนน อันดับสองชลบุรี เอฟ ซี สิบสาม นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสามแบงคอกยูไนเต็ด สิบสี่ นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสี่ราชบุรี เอฟ ซี สิบสาม นัด ยี่สิบหก คะแนน และอันดับห้าเชียงรายยูไนเต็ด สิบสี่ นัดมี ยี่สิบสาม คะแนน มาดู ห้า อันดับโซนท้ายตารางกันครับ อันดับ สิบสอง พีที ประจวบ เอฟ ซี สิบสี่ นัด มี สิบสอง คะแนน อันดับ สิบสาม หนองบัวพิชยะ สิบสี่ นัด เก้า คะแนน อันดับ สิบสี่ ขอนแก่น ยูไนเต็ด สิบสาม นัด เก้า คะแนน อันดับ สิบห้า ลำปาง เอฟ ซี สิบสาม นัด แปด คะแนน และอันดับสุดท้ายครับ ลำพูนวอริเออร์ สิบสาม นัด มีเพียง เจ็ด คะแนน เรามาปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ โดยคู่แรกครับ ระนองยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับนครปฐมยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อสอง คู่ต่อมาครับ อยุธยายูไนเต็ดเสมอกับอุทัยธานี เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ราชประชา เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ และคู่สุดท้ายครับ ตราด เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เรามาดูสรุปตารางคะแนนของศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพกันครับ โดยอันดับหนึ่งยังเป็นอยุธยายูไนเต็ดแข่ง สิบสี่ นัด มี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับสองนครศรียูไนเต็ดแข่ง สิบสาม นัด มี ยี่สิบหก คะแนน อันดับสามสุพรรณบุรี เอฟ ซี สิบสาม นัด มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับสี่นครปฐม เอฟ ซี สิบสี่ นัด มี ยี่สิบสาม คะแนน และอันดับห้าศุลกากรยูไนเต็ด สิบสาม นัด มี ยี่สิบสอง คะแนน และในส่วนของ ห้า อันดับโซนท้ายตารางครับ อันดับ สิบสี่ เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี สิบสาม นัดมี สิบห้า คะแนน อันดับ สิบห้า ชัยนาทฮอนบิว สิบสาม นัดมี สิบสอง คะแนน อันดับ สิบหก กระบี่ เอฟ ซี สิบสาม นัดมี สิบ คะแนน อันดับ สิบเจ็ด ระนอง เอฟ ซี สิบสี่ นัดมี เก้า คะแนน และอันดับสุดท้ายครับ อุดรธานี เอฟ ซี แข่ง สิบสาม นัดมี เจ็ด คะแนน ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับผลการแข่งขันและสรุปตารางคะแนนของรีโว่ไทยลีกและศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ โดยในวันนี้ช่วงเย็นก็จะมีการแข่งขันนัดที่ สิบสี่ ของทีมที่เหลือครับ ซึ่งทางเราจะนำเสนอผลการแข่งขันมาให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ